สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่กับเฌอแตมก็อยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นสนามบินอินชอนประเทศเกาหลีค่ะ
예.
วันนี้เราจะมาพูดถึง นมกล้วย มาเกาหลีใช่ไหมหลาย ๆ คนก็ต้องบอกว่ามาซื้อนมกล้วยทานอร่อยมาก นี่ก็เลยมารีวิวกันสดๆ มาถึงปุ๊บเรามากินนมกล้วยก่อนเลยค่ะ อาเชิญ
이 부에 만나겠습니다. 송호창 의원은 이따 이 부에 이 부 출연할 예정이니까 그때 직접 좀 물어보도록 하겠습니다. 박민경 기자였습니다. 수고했습니다. 탈세와 횡령, 배임 등의 혐의로 기소된 이재현 씨제이그룹 회장에 대한 파기환송심에서 실형이 선고됐습니다.
เป็นไงคะ อร่อยไหม
대법원에서 법리 해석에 문제가 제기돼서 파기환송되면서 집행유예가 나지 않겠느냐 이런 전망이 많았었는데 예상과는 다른 결과였습니다. 김지아 기자.
ทานไม่หยุดเลย อร่อยไหม <laughs> ให้แม่ชิมบ้างไหม อาชิมอาแตมกินก่อน เดี๋ยวแตมอิ่มแล้วเดี๋ยวแม่ชิม
ไม่ใช่เอามาแบบนี้
ก็อันนี้ เดี๋ยวแตมกินหมดแล้วอิ่มอยากกินอีกแม่ก็เปิดนี้ให้ไง อ๋อ คือเฌอแตมไม่แบ่งนะคะ ขวดนี้ให้แม่กินขวดนี้ค่ะ กินสิ
때문에 파기환송심에서는 형량이 줄어들면서 집행유예가 선고되지 않겠느냐는 관측이 우세했습니다. 하지만 서울고법은 오늘 이 회장에 대해 이 년 유월에 실형을 선고했습니다.
<laughs> อร่อยค่ะ อร่อยหอมหวานหวานไม่มากนะคะกำลังดีหอมกล้วยเลยอ่ะ อร่อยดี ไม่หอมฉุนเกินไปนะคะ บางทีแม่ทานนมกล้วยอ่ะจะมีบางอันที่มันแบบว่า จะฉุนไปนิดนึง อันนี้ก็แบบโอเคอร่อยเลยอ่ะ เป็นไงคะ <laughs> มาเกาหลีก็อย่าลืมมาลองชิมนะคะ นมกล้วยที่เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ
이 년 삼 개월의 형을 살아야 합니다. 이 회장 측은 재상고하겠다 이렇게 밝혔지만 법조계에서는 사실상 형 집행유예로 전망 해석이 나오고 있습니다. 백종훈 기자입니다.
ไปก่อนนะคะ แล้วมารอดูนะว่าแม่กับเฌอแตมจะมีอะไรที่เกาหลีมารีวิวให้ดูกันอีกค่ะ บ๊ายบาย เพราะฉะนั้นเราก็จะไป กันเลย รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว นี่พีชจัมโบ้สีทอง เปิดดูกันเลย